Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะบอกกี้ไลออนนะคะกับเจ้านายคะก่อนหน้านั้นลาลาลอยแล้วก็เอาใจลงไปเล่นค่ะ เราเริ่มต้นกันที่พราวนะคะอันดับที่ สิบหก Fellow Fellow เอาจริงๆเจ้านายคะอ้อมว่าหลังๆเราอาจจะได้เห็นคอนเทนต์ที่แบบ แน่นอนเรามีแพลตฟอร์มเยอะ หลาย ๆ อันมันก็เป็นระบายความรู้สึกเล่าความรู้สึกบอกเรื่องราวของตัวเอง มันก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า บางครั้งการที่คนเราอยู่ในออฟฟิศนั้นต่อไปไม่ไหวอ่ะมันหนักที่งานหรือมันหนักที่คน หรือมันหนักที่เงินที่มันไม่สมดุลกับงานและคนที่จะต้องเผชิญ มันน่าสนใจจริงๆค่ะคุณผู้ฟังเพราะอะไร แต่ละออฟฟิศเราเอาออฟฟิศเราเป็นตัวตั้งไม่ได้อะบางคนบอกว่างานหนักเท่าไหร่ก็สู้นะ เพื่อนดีก็ยังดีหาเพื่อนยาก ในขณะที่บางคนบอกว่า โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอะงานหนักขนาดนี้เพื่อนดีก็ไม่เอาอะมันหนักมันนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอีก แต่บางคนก็ออกเพราะคนเดายากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็เลยออกมาบอกว่า เราไปทำงานที่ออฟฟิศเราไม่ได้ไปหาเพื่อนเราไปแค่ทำงาน เราปรับ mindset แบบนั้น บางคนก็รอดแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อยากมีเพื่อนเพราะชีวิตทั้งวันเขาก็อยู่กับออฟฟิศจะไปแบบไม่มีเพื่อนและจะหวังแต่เพื่อนสมัยเรียนมาเป็นเพื่อนอย่างเดียว เอ้าโลกก็ไม่ได้เปิดสิ ก็ต้องแบ่ง part กันดีๆละค่ะมันมันเป็นทั้ง part ของ professional แล้วก็ personal ว่าในขณะที่เราทำงานเราให้ใจแบบเพื่อนแบบอะไรไป แต่เวลาคุยงานเราต้องคุยกันแบบ professional ให้ได้ถูกไหมวิจารณ์ได้ ติได้ เตือนได้ แต่ไม่ใช่แบบส่วนตัว แต่การที่จะทำอย่างไรให้การพูดคุยนั้นไม่เป็นเอาส่วนตัวไปรับ เอาความเป็นมืออาชีพไปรับ และพูดใส่กันด้วยความเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่เรื่องง่าย บางทีทำงานมาทั้งชีวิต ยังเอาความเป็นส่วนตัวมารับมาส่งกันอยู่เลยค่ะคุณผู้ฟัง เพราะเราก็ไม่รู้ไง ก็เราทำของเรามาอย่างนี้ ซึ่งถ้าถอยออกมาแล้วค่อยๆลองคิดดูว่า ตอนนี้ที่เราเป็นอยู่เราเป็นในส่วนไหนเราเป็นในแบบไหน มันอาจจะทำให้การทำงานของคุณง่ายขึ้น และหลาย ๆ ครั้งการทำงานไม่ต้องรอวันหยุดไปถึงเสาร์อาทิตย์และถึงจะรู้สึกผ่อนคลายและพักผ่อนนะคะ ยังคงเชียร์ให้ระหว่างวัน คุณลุกไปเดินซื้อน้ำได้ ลุกไปเดินกดน้ำได้ หรือลุกไปขี้เกียจไปห้องน้ำก็ได้คุณผู้ฟัง สักนิดนึงมันน่าจะไม่ทำให้งานเสียเผลอๆมันอาจจะทำให้คุณ productive มากขึ้นก็ได้นะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์อาหารเปียกแมวสูตรลับ ซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวและใหม่สมาร์ทโฟนนูเบีย นูเบียมิวสิกเสียงดัง ปัง ชัด
แน่นอนนะคะคุณผู้ฟัง อย่าลืมค่ะอังคารคลุมโปงเราเจอกันทุกวันอังคารนะคะ และเรามีอังคารคลุมโปง Extreme ให้คุณอีกจัดเต็มทั้งภาพแล้วก็เสียงไปสนุกไปแบบมีความสุขกับมัน ถ้าไม่แน่จริงใช่ว่ามีความสุข มันมีความสุขสำหรับเส้นคนที่ชอบ คนที่เขาชอบเขาชอบอะไรแบบนี้เขาดูแล้วเขามีความสุข แต่คนที่เป็น คนที่มีความสุขแล้วก็ทุกข์ไปพร้อมๆกันสวดมนต์บางคนบอกสวดมนต์ก่อน เธอเธอดูหนังยังไงเธอก็ไม่ต้องสวดมนต์หรอกไม่ต้องขนาดนั้น ไอ้ที่ดูเขาไม่มาหาเธอที่บ้านหรอกเขาก็อยู่ในจอไปเขาไม่ได้มาเจอแต่เธอมันเป็นเรื่องของคนในนั้นมันเป็นเรื่องเล่า บ้านเราเราก็มีของเรา เราก็ดีลกับคนที่บ้านของเราไปนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรผีๆใครที่ชอบอะไรหลอนๆใครที่ชอบความสยองดูกันได้แล้วนะคะสำหรับอังคารคลุมโปง Extreme ค่ะส่วนทุกวันอังคารเราก็ฟังกันได้เหมือนเดิมสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารเปียกแมวสูตรลับซอฟต์เจลลี่เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวอาหารเปียกแมวแคตตี้พาวให้ทุกมื้อมีความหมายใหม่สมาร์ทโฟนนูเบียสำหรับคนรักเสียงเพลงจาก แซด ที อี นูเบียมิวสิกเสียงดังปังชัดค่ะ
อังคารคลุมโปง X